Ghost ป่ะคะ ลิซ่า Blackpink เปิดใจเล่าประสบการณ์หลอนชวนขนลุกในรายการวิทยุ iHeart Countdown เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพร้อมกับการพูดคุยถึงงานเพลงและการแสดงแต่เหตุการณ์ที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้นที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องลี้ลับที่เจ้าตัวเจอมากับตัว ลิซ่าเล่าให้ฟังว่าไม่นานมานี้เธอถูกผีอำระหว่างการพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งเธอบอกว่า ตอนนั้นฉันหลับอยู่แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเวลาประมาณตี 2ถึงตี 3ฉันพักอยู่ที่นั่น3คืนและเสียงนี้ก็เกิดขึ้นทุกคืนเลยค่ะ เสียงลึกลับนี้ทำให้เธอตื่นจากความฝันด้วยความสงสัยและสิ่งที่เธอค้นพบหลังจากนั้นยิ่งทำให้ขนลุกกว่าเดิม ฉันเพิ่งนึกได้ว่าฉันนอนหันหน้าไปทางประตูพอดีซึ่งฉันเคยได้ยินว่าทิศทางการนอนแบบนี้อาจทำให้เราสัมผัสสิ่งลี้ลับได้ง่ายขึ้นค่ะ หลังจากเหตุการณ์นี้ลิซ่าถามพนักงานโรงแรมว่าที่นั่นมีเรื่องเล่าลึกลับอะไรหรือเปล่าแต่ได้รับคำปฏิเสธจากโรงแรมแม้กระนั้นเธอก็ยังเชื่อว่าอาจมีสิ่งลี้ลับวงเวียนอยู่รอบตัวเธอ เรื่องราวนี้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆอย่างมากหลายคนเชื่อว่าเหตุการณ์ที่ลิซ่าเผชิญเป็นประสบการณ์ที่เชื่อมโยงกับพลังงานบางอย่างและอาจเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องทิศทางการนอน ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ลี้ลับที่ทำให้แฟนๆได้รู้จักมุมมองความเชื่อของลิซ่ามากขึ้นแล้วคุณล่ะคิดว่า GHOST ป่ะคะ?